ทีเประเทจกาเมนรวนาคาหะเนเกหาวัตถุมิเขตเต ภุมมาจยันตุเทวาจลาธา รวิสมยยะขคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนในวรวจนังสาธโวเม โส นา นโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี สีสิทธิพระพรบวรเวนวิเศษอดิเรกเตโชชยโตภวัง ชายมังคลาชัยยมหามงคลตนเป็นดีเลิศแล้ว หาขวัญแก้วยกย่อมามีทั้งเท่าพญาเสนาและอามาร ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพันพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อม สาธุการบริวารหลายเหลือลัง มาหุ้มนางอยู่สนล้นตาสะอ่อนมุนไหลหลางบ่ปัดผากไว้ไกล มาหุ้มใจสมเสือนย่อยกเยินมงคลให้เป็นผลแผ่สาง ทุระอ่างความดีรวมกันมากาทำราบายสีเพื่อให้เป็นมังคลนีอันวิเศษ ปารภเหตุแห่งความเรื่องร้องงานฉลองสมโภชอนุสาวรีย์ปราบหอนตายรมพระบารมีหนึ่งร้อยเก้าสิบหกปีเมืองหนองคาย และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ งามพระโมทโสภีหนึ่งร้อยเก้าสิบหกปีสีดิเรกบุญญาพิเศษ งามของบุรมเฉลิมฉลองเมืองหนองคายบมมาวิเวกสุริเยสองราศี หนึ่งร้อยเก้าสิบหกปีสีสง่ามากด้วยข้ามหาใจจึงร่วมใจจัดงานฉลองสมโภช ยังความประโมทจึงยินดีจึงได้จัดหาพันใบสี วิจิตรบรรจงดีสีสัมผัสตั้งเหนืออาจแทนบูชาจึงได้ขวนขวายหาสภาอาหาร มีหลายหลากมาในมากป่ามวนมาแต่งใส่ผ้าบาไว้ถึงเสือ จางเม็นเมืองงามนี้มีสีใสบ่สาวมาบัดนี้ ก็จึงไปอาราธนาเอาอาจารย์เจ้าพูนฉลาดมานั่งอาจเอิญเชิญขวัญ ว่ามาเออขวัญเอ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย เชิญเอาขวัญอ่อนลาดารากาหน่อยอ่อนอ่อน เชิญเอาขวัญทนเท้าให้ไว้เฝ้าให้เต้ามา โสมพเลิกดีเทวรดีเป็นมงคลกะเลิศพ้นเหลือล้น นี้ก่อนจนเห็นผลรวมมารวมกันทุกคุ้มควง มาทั้งปวงแผ่นพื้นป่านมหวานบ่อนเนา มือนี้วันอุดมเด็ดเต่าจะร้องโชคมหาชัยเป็นพระบุญใบโบกยกสกันสันสอนจัดงานฉลองเมืองบานเฮา ได้เศร้าโหมนะโอ้ยขอขมากับกลมลงพื้นพระแผ่นไต ขอขมาองค์แก่นไทยผู้ก่อสร้างก่อแปลงเมืองขอบาลานำเยืองกระเดื่องดินโบดินลำขอให้บุญ นำคำสู้ใช้ให้ใสแบง ผู้ผ้าแปลงบ้านตำนานสีว่าแต่หลัง มือนี้วังแต่งตั้งสมโภชเริ่มสี หนึ่งร้อยเก้าสิบหกปีเมืองหนองคายสุ่มเย็นในเสาสน หลายปีปนเพียนสร้างหลายปางได้เพียนพำเมืองหนองคายแผ่นทองคำขออยู่นำจนหอดหอยอย่ามีคอยว่าเงียงหวย องค์พระพุทธให้เล่นช่วยประทำอวยจุสนอง คุณพระสงฆ์นำของกระเลื่อมบังให้อายหอนเมืองหนองคายพื้นในยาวยืนมันแกนเป็นสะแน่นแผ่นแก้วแววเหลื่อมมาคาสี หนึ่งร้อยเก้าสิบหกปีสีสันสางอย่าหวังลาป่าปอยหักษาเยี่ยมพวกขาน้อยไพ่ซอยอยู่นี่ ว่ามาเออขวัญเอ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย ให้จากเทินเอาขวัญตาพร้อมมาขวัญหูผู้ฉลาดนาผู้เป็นปาดสอนสั่งให้ทวีกอมบุสุแนวขออัญเชิญขวัญแก่นนาเมืองผ่องแผ้วสังโฆอาจผู้ทรงธรรมประตูเมืองงามคำได้ลำเนียงโอ้ยเมืองบานนา เมืองขานหันหูโบราจารย์ผู้ฉลาดเงาเมืองอาจปาดเบาคนเท่าว่าแก่สาละ เถินคือเมืองเจ้าบ้านมาปกปักรักษา ว่าเมืองบ้านนาเชิญผาเมืองผู้มียันโบราณการนำผู้กาแก่งฤทธิแข็งเด็ดกาพญาลำมาเลิศคน เถินเขตเมืองปองพลมนตรีอาจสมศรี สติเมืองคือเศรษฐีกำมังมีเงินแบ่ง เถินใจเมืองบ่มีแรงสละแห่งขัวปีนผู้รักษาพยาไทยยาแก้วคู่สุแนว เชิญข้าเมืองน้อยแก้วแววเด่นเราเห็นสี ประมวลมีมาคมทั่วแผ่นดินนินย้อยเชิญเมฆเมืองน้ำคอยไหลเป็นห้อยย่อยเป็นลันเชิญมาทุกสิ่งอันให้รักษาเขตบ้านหนองคายพื้นในชื่นบาน มารักษาบอนบานพนาเขตคุ้มของให้เฮืองห้องใสสีอยู่ดีให้หายหอนเมืองหนองคายบ้านสุขสำราญใสสง่าองค์พระธาตุละนององค์พระธาตุบางพวนนี้องค์หลวงพ่อพระไสยปองบูชา ให้รักษาพวกข้าน้อยโพยภัยให้อยู่ดี ให้มีสีใสเหลื่อมเทียมพระจันทร์วันเพ็ญกองสาดแสงแก้วส่องแสงทองใสห้องห้องเจิดจ้า เมืองหนองคายแหลงลาสิขออยู่ใต้ลมฟ้าหรือชาแท้ให้แพ้บน พระลาสร้างจงเจริญ ว่าไม่ ขวัญเอ่
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย จัตตารโอธรรมาบทที่ทำสิประการคือว่าอายุวันนาสุขาภลาอโรคยาอันทวนหา ปฏิภาอันทวนหกอธิปไตยอันทวนเจ็ดจงเสด็จมารักษาเมืองหนองคายบ่อนซุ่มเย็น ให้มีตั้งแต่ความสุขความเจริญไฟฟ้านาใสทั้งหลาย ให้เจริญมีอายุวันนังสุขังพลัง ขอให้ตั้งเที่ยงมานน้อมทานจงเจริญ สาธุ ช ชัยโย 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 ทุกขปตาจนิทุกขาปัญญปตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวัตตาจาอเมสัมปตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ทัทันตุสัทธายาสิรังราคันตุสัพพทาภาวนาปิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังวรังอรหันตนันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สาธุ
นะครับลำดับต่อไปพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีนะครับ จะผูกข้อมือให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ท่านนายกเหล่ากาชาด และท่านผู้มีเกียรติทั้งสี่ประจำทั้งสี่ทิศซึ่งประกอบไปด้วย ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายทั้งสองท่าน และท่านรองนายกเหล่ากาชาดทั้งสามท่านนะครับ ซึ่งในการผูกทั้งสี่ทิศนี้นะครับ หมายถึงท่านเป็นตัวแทน ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ ที่มาร่วมฟ้อนบายศรี และประชาชนชาวหนองคายทุกๆคน นะครับ ที่อยู่ทั้งสี่ทิศครับ โดยมีท่านทั้งแปดนะครับ เป็นตัวแทนของพวกเราทุกๆคน หลังจากเสร็จพิธีผูกข้อมือเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียนเชิญท่านผู้เป็นตัวแทนของเราทั้งแปดท่านนะครับ ที่เป็นตัวแทนชาวหนองคาย เข้าประจำที่รับรองนะครับ ในส่วนของท่านรองนายกเหล่ากาชาดทั้งสามท่านนั้น ท่านจะเป็นผู้นำในการที่จะนำประชาชนชาวจังหวัดหนองคายฟ้อนบายศรีครับ
ครับ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีบายศรีเมืองนะครับ ก็จะเป็นการฟ้อนบายศรีเมืองนะครับ ซึ่งเป็นความหมายอันมงคลนะครับ ที่พวกเราชาวจังหวัดหนองคายนะครับ ทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ฟ้อนเพื่อให้นะครับจังหวัดหนองคายนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ วัฒนาถาวร